สวัสดีครับผมองศาแบทแมนวันนี้ผมจะไปเที่ยวพัทยาแต่ไม่รู้ว่าจะไปพักที่ไหนแต่ถ้าถึงแล้วองศาจะรีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในร้านแล้วนะครับ หมูเขากินขยะนะครับไม่รู้ว่าเขากินได้ไงนะครับแต่ อู้เขามีลูกด้วย
กี่ตัว
มีโอ้โหสามตัว
อืม เด็กๆมาเต็มเลย
วิน่ารักอ่ะ ตัว ห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวก็มาแน่นอน มาเจ็ดตัวแล้วอ่ะ เอ้ยหกตัวแล้ว นี่นะครับเรามาถึงโรงแรมแล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับเรากำลังจะขึ้นห้องแล้วนะครับแต่แล้วตอนนี้ก็เช็คอินเสร็จแล้วนะครับ
หนูกดไลค์ยัง
แล้วเรากำลังจะขึ้นห้องนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ
นี่
เรามาถึงห้องแล้วย่าฮ่า
สวัสดีค่ะ
นะครับเดี๋ยว ว้าว เดี๋ยวแป๊บนึงผมถอดรองเท้าก่อน อืม อืมตอนนี้ ก็จะมี ว้าว ดูสิ โอ้เตียงนอนนี่นะครับเตียงนอน เตียงนอน เอ้ยรีโมททีวีเหมือนของบ้านเราเลยแค่ไม่มี Netflix กับอะไรนะครับเนี่ย แล้วก็นี่ทีวีนะครับทีวี ทีวีนี่นะครับ เปิด กด โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มีคนครับ ผม ผมต้องเปิดม่านยังไง เลยซับซ้อนไปหมดแล้วงง งง โอ้เคย ไม่ต้องไปอีกเหรอ อ่ะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานเปิดให้นะเพราะว่า น่าจะยาวเลย โอเค นี่ สิ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศข้างนอก ไม่ลึกนะ เนี่ย ไม่ลึก แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว ผมต้องตั้งใช่ไหม ผมต้องตั้งกล้องใช่ไหม เดี๋ยวต้องตั้งกล้อง เนี่ยไม่ลึกเลย นะครับ เดี๋ยวผม เรากำลังจะไปเล่นสระใหญ่กันนะครับ ตอนนี้เราถึงเราแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราถึงบาร์แล้วยูฮู นะครับ ตอนนี้รอ อยู่ที่บาร์นะครับกำลังจะมากินขนมละพอกินขนมเสร็จผมจะไปว่ายน้ำแล้วยูฮู เดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศร้านนะ นี่นะคะก็จะ มีพวกอาหารอะไรพวกนี้เนี่ยมีพวกผลไม้ด้วย แล้วก็ แล้วก็คนนะคะเนี่ยแล้วก็มีผลไม้เยอะแยะนะครับที่ก็ก็กินได้นะครับ แล้วก็พวกนี้นะครับคือ ในครัวนะ นะเดี๋ยวเข้าไปลึกกว่านี้ไม่ได้จะเขาว่า นี่นะครับก็ อันนี้เป็นหน้าทางเข้านะครับ แล้วตรงนี้ก็ตรงแบบพวกที่นั่งนะครับอะไร บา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  ก็ตรงนี้ คนไกลในสำแหน่งเหมือนกัน นี่ครับก็คือที่รอลิฟต์นะเนี่ยเป็นกระจกตรงนี้นะครับ เนี่ยทุกคนเห็นใช่ไหมโอเคเนี่ยตรงนี้ นะครับ นะครับก็จะอันนี้คือโต๊ะเนี่ยนะครับ โต๊ะสี่คน อุ้ย ของหล่น <laughs> ของหล่นนึกว่าอะไร <laughs> นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือที่ของผมนะครับเป็นที่โซฟาแล้วก็เบาะเก้าอี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะตัดภาพไป ตรงตอนว่ายน้ำเลยแล้วกันนะครับ ผมกำลังจะไปเล่นสระว่ายน้ำแล้วนะครับ ก็มันเลย วันนี้เรามาทานอาหารค่ำที่เรานะครับนี่ครับมีพิซซ่าแล้วก็เนี่ยชีสผมชอบมากเลยนะนะ อืมอร่อย ตอนนี้ก็ผมผมหิวครับมาสั่งข้าวกินต่อครับ ตอนนี้เรานอนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปกินอาหารเช้ากันยูฮู ตอนนี้เราเรามาร้านหมึกหอมเกยตื้นครับ อันนี้ก็กั้ง อันนี้กุ้งนี่แหละค่ะสองอันนี้คือกุ้ง
นี่ เห็นไหมเห็นพี่จะตกเปล่า นี่ เห็นไหม ค่ะ
มันจะทอด
ค่ะ
องศากำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับ และถ้าองศาจะไปไหน คอยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ